ร้อยแกร่งแข่งอึด เกมการแข่งขันสุดโหด เพื่อค้นหาหนึ่งร่างกายที่แกร่งสุด
ทนไว้
100 ชีวิตที่เข้าร่วมจะมีเพียงหนึ่งร่างกายเดียวเท่านั้นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตอนที่ 1 จัดลำดับ ร้อยแกร่งแข่งอึด เป็นรายการที่ค้นหาร่างกายที่แกร่งสุดจากหลากหลายอาชีพ ไม่จำกัดเพศ อายุหรือเชื้อชาติ เพื่อชิงเงินรางวัลทั้งหมด 300 ล้านวอน ก่อนจะเริ่มเกมแรก ทุกคนจะได้ทดสอบความอึดจากเกมศูนย์คือ เกมก่อโครงสร้างให้ได้นานที่สุด ใครที่ก่อได้นานที่สุดอันดับที่ 1 คนนั้นจะได้รับสิทธิพิเศษในการเอาตัวรอด พอเริ่มเกมไม่ถึง 20 วิก็มีคนร่วงลงน้ำไปก่อนเพื่อน หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคนร่วงลงไปตามลำดับ
โอ้ยคิดว่าไม่ควรมาร่วมรายการนี้เลย
เมื่อจบเกมทุกคนจะต้องยืนอยู่จุดอันดับของตัวเอง ซึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งของเกมนี้คือคิมมินชอน อาชีพหน่วยกู้ภัยพิเศษบนภูเขา เขาเกาะได้นานที่สุด 18 นาที 15 วินาที